เหมือนแบบใช้โปรอ่ะไหนดูดิ
見ろ、
โปรแหลก
なんて素敵な作品だ。
ไม่ไง
เติมถูกเติมไวปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเติมกับร้าน Richman Shop add ไลน์ Richman Shop อย่าลืม add นะครับผม อย่าลืมเติมกันนะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ และนี่คุณกำลังดูคลิปตีบวกที่ร้อนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองไทยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าจะมาเล่าคลิปเป็นว่าคลิปอุทาหรณ์ในการตีบวกให้ฟัง ก็คือคลิปนี้แหละนะครับผมมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับ
今度。
ทุกคนก็ดูภาพวิดีโอประกอบไปเลยนะฮะ คือตอนนี้ผมมาตีตัวเด็กเรียกว่าตีตีไอเอียริงตัวเด็กอะตีเล่นแบบอยู่ๆก็ไปตีนะครับผมมีประมาณ สี่ถึงห้า วง ผมก็อารมณ์ไหนไม่รู้ไปตีอ่ะคือ ด้วยความที่มันความคันในตัวก็เลยไปตีนะครับผมตีมาเยอะมากนะครับ ตีแบบไม่แตกเลยนะครับประมาณสี่อันแตกแบบแตกน้อยมากอะบวกหกสี่อันเลยมั้งแล้วก็บวกเจ็ดบวกแปดแล้วมันก็บวกสิบแล้วมันก็ขึ้นมาบวกสิบเอ็ดสิบสองแบบลั่นแบบต่อๆกันเลยนะครับ แล้วก็แบบเฮ้ยผมว่าเฮ้ยเอาว่ะแม่งมาแล้วว่ะอะไรแบบว่าสิบสี่สิบห้าได้นะเหมือนแบบมันตียังไงก็ตีขึ้นน่ะ มันไม่มีแตกอะครับผมผมก็เลยตีรัวๆแล้วตังตัวเด็กหมด นี่ก็เลยเอามาให้ตังนี่เอาโยกมาให้ตัวหลักตีนะครับผมเนี่ยมันแบบใช้โปรอ่ะไหนดูดิ
なんて素敵な。見ろ、
โปรแหลก
なんて素敵な作品だ。
ไม่ไง ง่ายมากเลยครับตีแบบผมจะบอกว่าตีแค่สี่ชิ้นนะบวกสิบห้านะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็
それは
อัพขั้นมานะครับผมอัพขั้นมาเป็นทางฝั่งของเฟรมริงนะครับมันจะได้แค่บวกสิบสามนะครับและอีกสองคลิกนี่คือผมจะได้เฟรมริงบวกสิบห้านะครับแล้วบวกสิบห้ามันทำไมฮะมันจะโอ้โหออฟก็ออฟเดอะเยียนะครับห้าเป็นพัน
守ってくれる仲間たちだ。
เอ็ม เลยนะฮะอันนี้คือบวกสิบสี่ก็หกร้อยกว่า เอ็ม แล้วนะครับคืองบประมาณแบบ สองสาม เอ็ม เองอะนะครับ มาแล้วก็บวกสิบสี่บวกสิบสี่แล้วมา มันไม่ติดครับมันแตกก็ดังดังภาพเลยครับผมอือหือนอนไม่หลับกระสับกระส่ายใครจะเป็นลมนะครับใครจะไปนอนหลับแบบตีเล่นๆแล้วมาไกลขนาดนี้และอีกสองคลิกจะได้ของได้ประดับ end game มาอย่างหนึ่งแบบบวกสิบห้าแบบแรงๆอะครับผมอัพขั้นที่แบบปลาขี้แตกขี้ปริ้นนะครับผมบวกสิบห้านะฮะแบบอัพอัพไฟแบบอื้อหือไม่อยากจะคิดนะครับคืนนั้นก็เอาผมนอนไม่หลับเลยผมก็ไป craft ตัวเด็กมาเลยครับผม craft ไอไอของที่ใช้ซ่อมนะครับผม
今度こそ成功させてみせる。
มาลั่นต่อเพราะผมคิดว่ามันขาขึ้นแล้วแหละจากประสบการณ์กว่าแปดร้อยปีในการตีมายังไงก็ขาขึ้นยังไงก็ติดวันนี้สิบห้าเตรียมขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมมาทั้งครัวซื้อแบบรวยๆเลยครับตังมีประมาณ หกสิบ เอ็ม นะครับก่อนหน้านี้มี หกสิบ เอ็ม ตัวเด็ก ยี่สิบ เอ็ม ตัวเด็กบดเกลี้ยงนะฮะเพราะว่าเอาตัวเด็กมาซ่อมเฟรมลิง
おお！
ปรากฏว่าไม่ขึ้นครับรู้สึกว่า delay จะทิ้งนานไปหรือเปล่าเลย pattern หายอันนี้อันนี้เขารู้สึกผมนะ pattern หายหรือเปล่าว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยตัวเด็กตอนนี้ตังค์อยู่ ยี่สิบ เอ็ม ยังไม่หมดนะครับ craft ได้รัวๆนั้นตอนนั้นแบบว่าตัวเด็กผมรวยอะครับผมนะฟาร์มตัวเด็กก็ต้องรวยอย่างเงี้ยแหละมันตัวเด็กมันไม่ใช่เงินเราไงก็ตีตีไปดิใช่ไหมล่ะเออครับรัวๆเลยครับผมนะเดินวนหน่อยตามหลักสูตร
鎧よりも硬いもの。
แล้วเดินเข้าไปฮะเดินไปหาต่อนะครับผม
それは守ってくれる仲間たちだ。
สิบสองแล้วก็สิบสามสิบสี่ดิวะมันจะไปยากอะไรใช่ไหมทำมาแล้วว่าสิบถึงสิบห้า สรุปว่ามันไม่ได้ดั่งใจหวังครับ พระเจ้าลงโทษนะครับ บวกสิบเอ็ดจากบวกสิบสามนะฮะ จากบวกสิบสามลงจากบวกสิบสี่ไปแล้ว อีกแค่หนึ่งคลิกอะเข้าใจว่าแบบ อีกแค่หนึ่งคลิกทำไมมันไม่ติดอะวันนั้นนะอีกแค่หนึ่งคลิกในหัวผมแม่งแบบอีกแค่หนึ่งคลิกอะทำไมมันไม่ให้วะผมก็ถามคนในกิลด์ทำไมมันไม่ติดวะอีกแค่หนึ่งคลิกเองอะอีกแค่หนึ่งคลิกไงผมไม่รู้เพื่อนๆเป็นหรือเปล่าอีกแค่หนึ่งคลิกอะครับ อีกแค่หนึ่งคลิกอะทำไมมันไม่ให้ผมมันจะได้จบจบอะ มันไม่จบนะครับผมก็เลยต้อง craft ต่อมันคาใจไงอารมณ์จะมาจะประมาณว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยในหัวคือถ้าลงต่ำกว่าบวกสิบคือพอแต่คุณเชื่อไหมครับคุณผู้ชมจากประสบการณ์ตีกว่าสามร้อยปี ไม่มีทางพอครับถ้ามันไม่ลงบวกเก้าผมบอกเลยนะฮะเป็นหมดทุกคนผมว่าเออเดี๋ยวพอนะเดี๋ยวพอนะเดี๋ยวพอมาถึงสถานการณ์จริง
今度こそ成功させてみせる。
ใจมันสั่งมาครับผมไปดิวะอะไรประมาณนี้มือข้างซ้ายมันสั่งการสมองสั่งหยุดแต่มือมันก็มือยังคลิกอยู่ไงเออมันเป็นประมาณนี้นะฮะ เนี่ยตอนนี้ผมก็ผมผมไม่รู้อะไรแล้วผมผมแบบผมวันนั้นผมหัวเสียเลยแบบแค่หนึ่งคลิกทำไมไม่ให้วะ
鎧よりも硬いもの。
ผมก็ ลั่นต่อเลย
それは
นะครับ
守ってくれる仲間たちだ。
สิบมาสิบเอ็ดมา
見ろ、
ตอนนั้นรู้สึกบอกว่าสิบสามจะพอ
なんて素敵な作品だ。
ในหัวตอนนั้นผมมือสิบสามพอแล้วโอเคกลับมาสิบสามคือพอแล้ว แตกครับผมแตกเพ้งแตกแบบว่าไม่มีเยื่อใยนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูสำหรับคนที่กำลังดูจอมอนิเตอร์ตอนนี้อยู่นะครับผมคุณจะเห็นเป็นชูร่าตัวน้อยนะครับจริงๆเป็นอาชีพอื่นก็ได้แหละแต่ผมนึกไม่ออกนะครับผมก็เอาอาชีพชูร่าที่ผมเคยเล่นเนี่ยนะฮะอ่ะหลายๆคนอาจจะชอบตีแบบตีเสื้อสตูปหรือตีอะไรบวกบวกสิบห้าหรือคืออยากจะบอกตามนี้นะถ้าคนมีความ balance ในตัวของมันจะแรงกว่าบวกสิบห้าอ่าพอเห็นภาพไหมถ้าไม่เห็นภาพเรามาดูจอมอนิเตอร์ของเราดีกว่าเปรียบเทียบชูร่าตัวแรกนะครับผมอ่านี่เป็นชูร่าตัวแรกนะครับอาวุธบวกสิบห้านะครับก็คือกราฟิกมีค่อนข้างที่จะดีนิดนึงนะครับผมชูร่าตัวแรกเนี่ยอาวุธบวกสิบห้าชูร่าตัวนี้ชอบตีบวกสิบห้ามากชอบตีเสื้อบวกสิบห้ามากจะตีเสื้อบวกสิบห้าให้ได้เงินเขาก็จะแบบลอยไงคือแบบระหว่างตีบวกสิบห้าเงินมันจะหายไงใช่ป่ะพันตีไม่ติดอะสี่สิบห้าสิบเอ็มห้าสิบ คือเงินมันไม่กลายเป็นเขาแทนที่จะได้ไอเอาเงินก้อนนั้นไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้อะไรเลยแต่ชูร่าตัวนี้มีประดับบวกสิบห้าอ่าตัวนี้มีประดับบวกสิบห้าถือว่าแรงเลยนะครับอารมณ์แบบว่าเฮ้ยอยากได้สิบห้า สิบห้าหมดอะไรประมาณนี้แต่ดูสมุดเขาครับคือเขาสนใจในทางด้านฝั่งของตีบวกมากเกินไปจนลืมอัพสมุดคุณดูสมุดความ balance อยู่อยู่ที่อะไร เอช พี อย่างเงี้ย ชูร่าเลือดน้อยก็ไม่ดีนะครับไปวอลเนี่ยนะเลือดหมื่นห้าเนี่ยคือแบบจะบอกว่า patch เนี้ย patch เนี้ยนะครับใครเลือดต่ำกว่าหมื่นห้านี่คือแบบคุณต้องพัฒนาแล้วนะครับเพราะว่ามันมีระบบบ้านเข้ามานะครับตอนนี้ เอช พี ควรประมาณ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นจริงๆนะถ้าใครที่ทำจริงๆอ่ะเอาเอาเอาแบบผู้เล่นด้านบนอ่ะถ้าถ้าแบบว่าเลือดยังไม่ถึง สองหมื่นห้าพัน ที่ผมว่าเบามากตอนนี้เขาไป สามหมื่น สี่หมื่น กันแล้วนะครับ เอ ที เค ตัว เอ ที เค ตอนนี้ควร พันสี่ พันห้าร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้เข้าไป สองพัน ก็ได้ไอ้พวกบ้าๆแบบกาชาเต็มอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเขา สองพัน อันนั้นปล่อยเข้าไป เราเต็มที่ก็ประมาณ พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย ถ้าเกิดสายฟรีอะไรประมาณนี้นะ เรื่องราวของชูน่าตัวนี้ประมาณว่าจะตีเสื้อบวกสิบห้าให้ได้ จะตีเสื้อบวกสิบห้าให้ได้ อย่างอื่นแตกพังเละทลายพายหมดนะครับผม กับอีกคนนึงนะฮะ เปรียบเทียบมาดูชูน่าคนที่สองคนนี้นะครับผม อ่ะ มีอาวุธบวกสิบห้าเหมือนกันนะครับผม เสื้อบวกสิบ อ่ะ คนนี้เขาบอกเอาแค่เสื้อบวกสิบพอเขาไม่อยากใช้บวกสิบห้า อ่ะ ประดับเขาบวกสิบ สองวงนะครับ โล่เขาบวกสิบ อาจจะเป็นมือมารอย่างเงี้ยนะครับ มือมารก็บวกสิบได้เอฟเฟกต์อีก เอ ที เค คนนี้เขาพันสี่ คนเมื่อกี้พันหนึ่ง เอช พี คนนี้สองหมื่น คุณคิดว่าใครจะโหดกว่ากัน เอาแค่ของด้านนี้ก่อนยังไม่นับ ยังไม่นับแบบพวกออฟตีใกล้หรืออะไรอย่างงี้ เอาแบบเดิมๆก่อน ผมตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผมว่าคนนี้แรงกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความสมดุลไงฮะ ถ้าเกิดที่ผมต้องมาทำคลิปนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมอยากจะบอกว่าบางคนไปมุ่งตีแบบแน่นอนนะบวกสิบห้ามันแรงจริงเว้ย มันแรง มันแรงจริง ผมยอมรับมันแรงจริง แต่ถ้าของชิ้นอื่นคุณยังแดงอยู่ แล้วคุณไม่ได้แบบมาตรฐานของไอเทมชิ้นนั้นน่ะ คุณหยุดตีแล้วก็ไปทำอื่นหรือทำสิ่งที่มีประโยชน์ครับ ผมจะบอกอย่างนี้ สมุด สมุดเนี่ยสำคัญมาก มันทำให้คุณน่ะ คุณสมุดผมจะบอกว่ามันเจ็บแต่มันจบครับ คือมันคราฟของมันแพงจริงเว้ย แต่ว่าคุณอย่าลืมว่ามัน มัน มันไปเห็นเป็น เอ ที เค จริงๆนะฮะ ส่วนอย่างอื่นน่ะ คุณตีอ่ะ ถ้าคุณโชคดีคุณก็ติด ถ้าคุณโชคร้ายคุณก็แตกแบบผมเนี่ย ตอนนี้ผมก็หวังว่าอยากจะได้ประดับหกสิบห้าตอนวินาทีนั้นครับ ถ้าผมเปลี่ยนเอาเงินก้อนนั้นน่ะ มาเปลี่ยนเป็น เอ ที เค หรือ เอ็ม เอ ที เค อะครับ อย่างเจเนหรือไหนมันต้องทำ เอ็ม เอ ที เค อีก ผมจะได้ เอ็ม เอ ที เค หรือ เอ ที เค เพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ ที่มันคงที่อ่ะครับ ใช่ไหม มันอยู่ตรงนี้ครับ ผมบอกแล้วความ balance ของทุกคน มันอยู่ตรงนี้ครับ ความ balance นะ ผมจะบอกให้เลย บวกสิบห้าไม่ได้ทำให้คุณเก่งเสมอไป ของจริงๆมันอยู่ที่ภายในนะครับผม ทั้งจะเป็นแบบแท่นทองหรือจะเป็นอวยพร จะบอกว่าไอ้ของพวกนี้ครับ มันอยู่ที่ภายในหมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องตีบวกสิบห้าเสมอไปนะครับผม หลังจากฟังคลิปนี้จบเป็นไงฮะ ได้ข้อคิดหรืออะไรสักนิดนึงไหมครับ เตือนสติกันหน่อยไหม เผื่อมีบางคนแบบว่าตามพี่มาแบบตีบวก ผมเห็นแบบน้องๆหนูๆตีกันแบบตียับเลยนะฮะ คือจะบอกว่าหา balance ตัวเองให้เจอนะครับ ชิ้นไหนบวกสิบได้และได้เอฟเฟกต์ก็ใช้ไปเลยนะครับผม อัพม่วงได้ก็ดีนะครับผมนะ เน้นทำตัวเองให้ของทุกอย่างมันโอเคนะครับผม และในภายในอนาคตถ้าเรามีกองทุนสำรองหรือมีเงินทุนเยอะจะตีบวกสิบห้าก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าจะบอกว่าเอาเราก็ห้ามกำหนดชีวิตใครไม่ได้อยู่แล้วไงใช่ไหม เราก็ทำทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างที่เราอยากทำอ่ะ แต่ถ้าเราทำแบบแบบนอกลู่นอกทางไม่มีเป้าหมายผมบอกเลยว่าเละแน่นอนนะครับ เพราะว่าของในตัวเราถ้าจะเก่งจริงๆอ่ะไม่ได้อยู่ที่อาวุธนะครับ อยู่หลายอย่างมากนะครับ ผมฝากไว้ให้คิสนิดนึงนะครับผมอ่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากไว้เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับผมนะ เจอกันครับ